สวัสดีค่ะพบกันอีกเช่นเคยนะคะช่องแม่พรพังนวลจันทร์จ้า นี่พลายพร้อมทรัพย์ พร้อมทรัพย์หลานพร้อมทรัพย์ นู่นหลานมงคลอยู่นู่นอยู่กับแม่ทองกวาว บรรยากาศตอนเย็นๆช้างมารวมกันอยู่ที่ วังทะลุอยู่ทั้งวันนั่นแหละค่ะแต่ตอนเย็นก็ต้อง ออกมารวมกันกินอาหาร บรรยากาศนู่นแม่นวลจันทร์หมวกสีขาวเสื้อลายๆอยู่กับแม่บัวลอยแม่ทองคูณ ก็ น้องปุ๊กกี้ก็ท้องอันนี้น้องมงคลนะคะ มงคลกับ แม่ทองกวาว
วันนี้จะได้กิน พร้อมทรัพย์ไหม
บรรยากาศ แม่ควานอาหารของแม่มีทั้งกล้วยทั้งอ้อย กล้วยอ้อยแตง บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะช้างตกงานที่วังทะลุ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะช่องแม่พรพังนวลจันทร์จ้ะ น้องพร้อมทรัพย์นะคะน้องพร้อมทรัพย์นี่น้องพร้อมทรัพย์ น้องพร้อมทรัพย์น้องมงคล กินใหญ่เลยเล่นใหญ่เลย
น้องมงคลของเรา
บรรยากาศ วันนี้น้องมงคลก็จะทานแข่งกันกับน้องพร้อมทรัพย์นะคะ
เรามาเราดู การกินอาหารแข่งกันระหว่างน้องพร้อมทรัพย์กับน้องมงคลนะคะ
แข่งกันเหมือนเดิมนะคะ
ฟังมัน
ขนมของ ยายบ้านสลาแกเอามาขายแกเอามาให้แม่แม่ FC ช่วย นู่นมาแล้วทาโร่ มาไกลเลยทาโร่ประมาณ8 กิโล พอปู่วังทะลุวันนี้ก็ได้เส้น หัวหมู5 หัววันนี้ นาน เล่นแล้ว หลานพร้อมทรัพย์ กับแม่พลอย กับแม่พลอย บรรยากาศ ดูได้นะคะ ดูหลานเขาเล่นแล้วดูน้องมงคลเล่นแล้วเด็กชายมงคลเล่นแล้ว คุณยายก็ตี ยายนวลจันทร์ แม่นวลจันทร์
หนูหิวหนูหิว กินหน่อยหนูหิว
แม่นวลจันทร์ก็ยืน รอกินอาหารนู่นคุณยายบัวลอย คุณยาย
แบบนี้ไม่เห็นบ่อยๆนะคะ
บัวลอยลงแล้ว
อันนี้คุกเข่าขอกินอาหารอีกแล้วนะคะ
ขอกินอาหารคุกเข่าขอกินอาหาร
คุณยายทองคูณเลย
ยายทองคูณ
ยายทองคูณรับดูคุกเข่ากินอาหารแล้ว
ยายทองคูณคุกเข่ากินอาหารแล้วนะคะ
โน สองเชือกที่อาวุโสก็มียายบัวลอยกับยายทองคูณนะ
บัวลอยยายทองคูณยายนวลจันทร์
นั่นยายนวลจันทร์เนี่ย
ยายนวลจันทร์
อยู่โดดเลยครับยายนวลจันทร์
ยายนวลจันทร์ยืนอยู่ เชือกเดียวเลยโดดๆเลย
รอลุ้นรอเชียร์น้องมงคลกับน้องพร้อมทรัพย์กันนะคะ
หนุ่มผมยาวยังไม่อิ่มครับหนุ่มผมยาว ฝักตลอดครับ
อ้าวน้องมงคลเล่นแล้ว
ฝักตลอด
กินแล้ว กินอย่างอร่อยอร่อยเลยวันนี้จะแข่งกันกับ <coughs> น้องพร้อมทรัพย์นะคะวันนี้ นี่ผมแดงน้องพร้อมทรัพย์
ผมยาว
แม่ทองกวาว แม่ทองกวาวแม่เพชรน้องเพชร พี่พลอย นี่กระทาโลก
มงคลก็กินเก่งนะมงคล
ยายนวลจันทร์ยืนอยู่ เลย ขอเป็นอาหารอ่อนๆให้น้องอีกแล้ว น้องเด็กชายพร้อมทรัพย์กับเด็กชายมงคล ดูบรรยากาศ ช้างตกงานนะคะที่วังทะลุของเรา
โอ้วันนี้ก็เหมือนเดิมครับพร้อมทรัพย์ vs มงคลนะครับผม เป็นศึกล้างตานะครับ ศึกล้างตา พร้อมทรัพย์จะย้ำแค้นได้หรือว่ามงคลจะแก้แค้นได้ไหม
เล่นกับพี่แล้ว เล่นกับพี่พลอยแล้ว
เป็นศึกล้างตานะครับวันนี้ระหว่าง พร้อมทรัพย์กับมงคลนะครับ
เล่นกับพี่แล้วเล่นกับพี่พลอยแล้ว
มาดูว่าพร้อมทรัพย์นี่ จะสามารถเอาชนะได้อีกหรือเปล่านะครับผม หรือว่ามงคลนี่จะสามารถ เอาคืนได้นะครับผมต้องลุ้นกันนะครับ
ขอ จบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ โทรศัพท์จำความจำ ไม่ค่อยจะมากเท่าไหร่
มงคลบอกวันนี้ก็ไม่ยอมแพ้
ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่องแม่พรพังนวลจันทร์ด้วยนะคะ
ส่วนพร้อมทรัพย์บอกว่าเรื่องจริงครับ พร้อมทรัพย์นะ ผมก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันครับเรื่องจริงเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ก็ วัดกันนะครับ